แล้วมึงเป็นควายเลยล่ะ มาเดี๋ยวกูเปิดตูดให้ ตูดมึงโบแน่ กูไลฟ์อยู่เนี่ยแอล เรื่องของมึงนี้หาไม่เจอเองยัดแม่ เอ้ย เออ โอ้ย แอลแกฉันอยากทำชั้นสองอ่ะ มันได้เหรอ มันทำได้แล้วเหรอ
มาดู ยัง ลองวางของดูดิลอง ได้ ได้ วางได้แล้ว
อุ้ยเลิศ โอเคไปแล้วแค่นี้แหละ
กลัวว่าใจของเธอจะเปลี่ยน เพียงไม่อยากให้เธอนั้นได้มองใครดวงตาเขาอาจส่งผลต่อดวงใจ ของเธอ
เฮ้ย
เพียงไม่อยากให้เธอนั้นใกล้ชิดใครไม่อยากให้เธอได้จับมือใคร กลัวว่าใจของเธอจะเปลี่ยน เพียงไม่อยากให้เธอนั้นได้มองใครดวงตาเขาอาจส่งผลต่อดวงใจ ของเธอได้
โอ้ย แต่แล้ว ไอ้เหี้ยมึงทำอะไรร้านกูเนี่ยเอา เจ้า เพียงแค่ให้เธอได้ชิดใคร ไม่อยากให้เธอได้จับมือใคร กลัวหัวใจของเธอจะเปลี่ยน เพียงแค่อยากให้เธอได้ ใกล้ชิดใครดวงตาเขาอาจส่งผลต่อดวงใจ ของเธอได้ ดันกุยนั่นแหละ ที่เคยได้ผ่านเข้า มา ทำให้มีน้ำตาเธอทำฉันเจ็บ ไอ้เหี้ยมันทำอะไรร้านกูเนี่ย แม้เวลาจะผ่านไปเท่าไรแต่แผลในใจไม่อาจจะลบมันและทุกทุกความทรง มันย้ำให้ฉันต้องหนีไปให้ไกล จาก ขายแม่ง อยากลบเรื่องราวที่มี ตอนนี้ไม่อาจจะเก็บ มันเอา ไว้มันเจ็บ เอ้ยไม่ใช่ หลุดพ้นมันไปสักทีแค่อยากจะหนีความทรมาน แอลพังร้านกูเด้อ คงจำเรื่องราว จนวันนี้ แม้เวลาจะผ่านไปเท่าไรแต่แผลในใจไม่อาจจะลบมันและทุกทุกความทรงจำมันย้ำให้ฉันต้องหนีไปให้ไกล จากความทุกข์ทนแต่ภาพเธอยังวนกลับมาทุกที อยากพบเรื่องราวที่มี แม้เวลาจะผ่านไปเท่าไร ไอ้เหี้ยเอาหนึ่งนะทุกคน ที่เคยมีความรักที่เคยมีน้ำตา แต่ภาพเธอยังวนกลับมาทุกที ไอ้เหี้ยผิดช่อง เรื่องราวที่เคยได้ ความเข้ามา จะทำให้มี น้ำตา มันทำฉันเจ็บ <laughs> ไอ้เหี้ย พื้นลื่น อ้ายชนกู เธอชอบกันว่าไม่เท่ากัน แต่สำหรับฉันมันดีที่สุดในใจฉัน ของเธอที่จะเลือกไม่เท่ากัน มันลื่นอะไรวะ วันนี้ก็น่ารักดีอยู่แล้ว ที่จะเป็นเธออย่างนี้นะดีอยู่แล้ว ลูกค้าเข้าร้านมาระวังลื่นนะคะ ที่เธอยิ้มอย่างนี้นะดีอยู่แล้ว ที่เธอเป็นแบบนี้นะดีอยู่แล้ว ดวงดาวใดเล่า
จะงดงามเท่าดวงตาของเธอ ฉันว่าไม่มี แล้ว
โอ๊ะ
คุณคอสโมแม่ปัญญาเทือกให้ยากับฉัน10
ไอสัตว์
เม็ด
อีเหี้ย มันจะทึบพ่อมึงนะโอเคนะได้เลยนะ คอนมอสเก่งนะนะเอ้ยขอบคุณนะคอนมอสนะน่ารักนะ ขอบคุณนะโอ้ยเป็นยาเทือกแม่มึงเลยนะ ได้เลยนะแม่โฟมนะโอ้ยเก่งนะ เลิศเก่งมากๆเลย ใดๆทั้งนั้นที่จะยิ้มอย่างนี้นะดีอยู่แล้ว อีเหี้ยนะเกลียดนะ เพียงคนเดียวเท่านั้น เอลปิดร้านยังอ่ะเอลแกปิดร้านยังเอล เอออันเนี้ยไม่ลื่น หรือเมื่อกี้มันอยู่ที่กูมันถึงลื่น ที่จะเป็นเธออย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เป็นเธอแบบนี้นะ
ดีอยู่แล้วเป็นความธรรมดาที่แสนจะพิเศษ
มากกว่าใครใดๆทั้งนั้น
ที่เธอยิ้มอย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เธอเป็น
แบบนี้นะดีอยู่แล้วเป็นคนทำนั้นนี้
ไม่ที่สุดก็คือเธอ
ขออนุญาตนะ
เดียวเท่านั้น
กูโละแม่งเลยแอล ไม่ถูกใจกูนะ แอลแกปิดร้านดิ กูโละร้านแม่งเลยนะ ไม่ถูกใจกูนะ บอทกากไม่อ่านข้อความ มึงเขียนว่าอะไรอ่ะ กูเช็คได้ไม่เป็นไร มึงเขียนว่าอะไรคอสมอสมึงเขียนว่าอะไร
สวัสดีปีใหม่นะ ปีนี้ก็คง
แย่ๆ
เป็นปีแรก
อ่านดิ อ่านออกเสียงได้
ที่เราไม่มี
ได้ Streamer meeting สนใจ เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อย แป๊บแป๊บ เชี่ยอะไรวะ ให้ตังขอทานริมทางและแน่นอนว่า จะให้เป็นแบบธรรมดาไม่ได้ต้องให้แบบอลังการงานสร้าง เพราะผมคือสุดยอดจอมมารที่โหดร้าย ทารุณ ไม่มีผู้ใดเทียบจึง รับ ไม่มีผู้ใดเทียบจึงรับไปเวทมนต์แห่งการทำลายล้างคอสมอส ดิวส์ ดิโซสกิบิดี้ แค่จักรพรรดิเหยินแท้ๆบังอาจเงยหน้ามามองพวก โอ้ย อีเวน ถึงแม้กูจะเป็นแค่จักรพรรดิเหยินน่ะ แต่กู ไม่ปริโอเหมือนมึง กูเก่งไง เปิดแค่นี้สบาย แต่ใจข้างในยังคิดถึง ยังไม่ลืมเธอได้เลย
สักวัน และใจก็ยังคง
ฝากหวัง ว่าสักวันเธอจะกลับมา แอลแกปิดร้านนี้ แอลแกปิดร้านนี้ ต้องคอยแสดงบทบาทสมมุติเหมือนคนอารมณ์ดี
ต่อหน้าใครๆฉันต้องมีความสุข
ต้องยิ้มหัวเราะ
ทั้งที่ใจข้างในไม่เคย รู้สึก
มันออกไปยังวะ หลอกตัวเองไปวันๆว่าไม่มีเธอโอ๊ะไกลไว้ เอลแกปิดร้านดิ
บอกตัวเองไปวัน
แต่แค่นี้สบาย แต่ใจข้างในยังคิดถึง ยังไม่ลืมเธอได้เลย สักวัน
และใจก็ยังคง
แอบหวัง ว่าสักวันเธอจะกลับมา กูโค้ดและมึง คิดถึง วันวานวันนั้นที่มีเธออยู่ยังคงไม่ลืมในความทรงจำ ยังคงนึกถึง วันวานวันนั้นที่มีเธออยู่ แต่ใจข้างในยังคิดถึง ยังไม่ลืมเธอได้เลย สักวันแต่ใจข้างในคงแอบหวัง ว่าสักวันเธอจะกลับมา
YouTube Premium คือ YouTube แบบไม่มีโฆษณา และเล่นได้ขณะใช้แอปอื่นไปด้วย ทดลองใช้ฟรี 1 เดือน
โต ขอโทษที
บังเอิญฉันนอนไม่ค่อยจะหลับ
แกก็
คิดถึงเธอทุกที
เลนพ เธอไม่ได้สักที ผ่านไปแล้วก็ผ่านไปกับเรื่องราวความเสียใจแต่ไม่เคยไม่เคย และไม่ลืมไม่ลืมเธอก่อนในที่จะเปลี่ยนไป แต่ในเมื่อไม่เคย โชคก็ ไม่เอาอากาศ หมดความหวัง ช็อกโกแลตละลายในปาก ไม่ได้พบไม่ได้เจอแต่ก็ยังคิดถึงเธอเธอในความทรงจำ ลืมไม่ลืมไม่ลืมสักที เธอคือดาวที่ส่องลงมา โอ๊ย กูไปหักอกคนนึงมาเว้ยไอ้เหี้ยกูเลยตั้งโน้ตเฮ้ยกูเห็นเขาตั้งโน้ตเศร้ากูก็เลยอันนี้เฉย คืนนี้ไป แล้วค่อยวน ให้กลับมาเริ่มใหม่ใน วัน พรุ่งนี้ ได้ไหม โจนาธานใครตั้งชื่อวะไอ้เหี้ย ฉัน จะเก็บเอาไว้ในตู้เย็นพร้อมจะเปิดอีกครั้งให้ได้กิน
ของ เธอ ของเธอ
โทรได้ไหมล่ะกูไลฟ์อยู่เนี่ยออกสื่อไหม มา เลยล่ะ
อุ๊ยมึงวันนี้เขาไปต่างจังหวัดกูอด คุยกับเขาเลย
อีเหี้ยแป๊บนึงนะ
เหมียว ก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้
เหมียว เหี้ยเหี้ยอะไรมึงอ่ะ
อะไรนะ
โอ้ยมึงไอ้เหี้ยไปหักอกคนนึงมากูเสียใจแทนเขา
เออเป็นเรื่องธรรมดา
มึงจำคนที่ มึงจำคนที่กูบอกได้ไหมที่กูบอกที่อันนี้ตอนนั้นนะว่าคนที่จีบกูเอ๊ะกูพูดออกสื่อไม่ได้เฮีย ไลฟ์อยู่
อ่า โอเค
เออนั่นแหละแต่ว่ากูอะแบบมีความ ไม่รู้ดีกูมีความชอบกับ อีกคน ที่ดูเป็นไปไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่
อะไรคนเก่าเหรอ
ไม่ใช่
โอเค เหมียว
ทำไมอยากให้กลับไปรัก คนเก่าเหรอ
ไม่ ไม่ คนเก่าก็หมายถึงว่าสิ่งที่เก่าและสิ่งที่ไม่ดี ที่เรามาแล้ว
เลิศ
โอ้ยมึงกู อยากให้มึงมาเข้าไลฟ์กูอ่ะกูรู้สึกว่ามันจะดูขายไม่ได้ไงไม่รู้แต่ว่ากูทำปล่อยจอย
แป๊บนึง ได้ได้เดี๋ยวกูเข้าไลฟ์แต่ว่าจะขายตอนนี้เหรอ
เออสองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่ง โอ้ได้ได้ได้เดี๋ยวกูไลฟ์ กูกำลังทำร้านอาหารอยู่แป๊บนึงนะ
อาว่ามาซี
ไอ้เฮียกูโอ๊ยแม่งคือจริงๆที่กูบอกว่าเขาจีบอะก็ตอนแรกก็ไม่ได้ไม่เชิงจีบหรอกมันก็เป็นการคุยปกติแล้วปกติก็คุย กูก็คุยกับเขาเออเป็นแบบไม่รู้เดี๋ยวเวลาแบบอุ้ยแป๊บนึงกูอิ่มกูแดกแมคโดนัลด์มา เออ แบบว่า
อ่าฮะ
แบบปกติกูก็คุยกับเขาใช่ไหมล่ะแบบคุยปกติแบบว่า คือกูเป็นโรคจิตเว้ยชอบคาสายแบบว่าเวลาแบบเบอร์เบิลเขาไม่อยู่อะไรเงี้ยก็ไปคาสายกับคนนั้นแล้วเหมือนแบบว่าทีเนี้ย แป๊บนึงกูกำลังจริงจังกับร้านอาหารอยู่
เออ
ก็แบบว่า ก็แบบเออแต่ตอนแรกกับมันก็แบบตอนนั้นก็กูไปเขาเขียวใช่ไหมล่ะไปจุดลมแล้วกูก็ไปเจอบุคคลปริศนาคนนั้นที่กูบอก
อ่า
อ่า แป๊บหนึ่งกูทุบร้านทิ้งก่อน แล้วแบบว่า กูก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ เอ๊ะกูเคยบอกมึงยังว่า ตอนที่กูคบกับเบอร์เบิลกูเคยเผื่อใจให้เขา กูเคยบอกปะ
เผื่อใจยังไงอะแบบว่าเหมือนเตรียมใจไว้แล้วใช่ไหมว่าเขาจะไม่เอาอะ
แบบคือตอนที่กูคบกับเพื่อนใช่กับ ไอ้เหี้ยกูพูดได้ไหมเนี่ยเอามาดูไลฟ์กูวะแบบว่าตอนที่กูอันนี้เบเบิลใช่ไหมแบบว่าเหมือนเบเบิลเขาก็แบบเริ่มห่างเหินอะไรเงี้ย ทีเนี้ยก็แบบเออแล้วช่วงนั้นกูก็คุยกับ คนชื่อต้องต้อง คนนั้นแหละเออ พูดออกสื่อไม่ได้เฮียเพื่อนเขาดูอยู่แล้วเหมือนแบบว่า กูก็แบบ เคยแบบเออเนี่ยมันเริ่มห่างเหินจากกูแบบเผลอไปชอบไอ คนนั้นน่ะ กูดูเฮี้ยไปเลย
อ่าฮะ
แบบ
เออเอออ่าฮะ
แต่กูก็ยังอันนี้อยู่แบบเออตอนนั้นก็มีเบเบิลอยู่แล้วก็เลยแบบอืมนั่นแหละก็เลย
เป็นผู้ชายใช่ไหมหรือเป็นผู้หญิง
แบบ ใครไอคนนั้นน่ะเหรอผู้ชาย
คนที่มึงชอบอะอ๋อ เลิกรักทอมและมารัก หนุ่มตีที่จริงใจตีหิต
ติด โอเคเลย แล้วแบบโอ๊ยเราก็เลยแบบว่าเขาก็แบบกูก็คุยกับเขามากขึ้นอะไรเงี้ยแบบทักทักทัก talking อะไรมากขึ้นใช่ไหม แล้วแบบ ทีเนี้ย คือช่วงนี้กูก็ติด วิเฮียกูพูดไม่ได้ กูพูดไม่ได้อ่ะแบบ
ติดที่อะไร
ช่วงนี้ ไอ้กูไลฟ์ใช่ไหมไลฟ์มาครับแล้วทีเนี้ยมันมี แล้วกูก็มีแบบ ตัดเออตัดเลิกกับเพื่อนนั้นนะแบบกูก็มีความรู้สึกแอบชอบคนคนหนึ่ง ที่ อยู่ในวงการเดียวกันก็ไอวงการมาครับอะ
อ่าฮะใช่คนนั้นปะที่มึงเล่นนั้นอะไม่น่าใช่
เออ <laughs> เดี๋ยวย้อนดูไลฟ์ เออคนที่กูลงใน close friend นั่นแหละเออที่กูชอบวีดวีดอะอ่า
อ่าฮะโอเค
คือตอนแรกกูก็ไม่ได้นี่นะเว้ยแต่แบบว่ากูอะลอง
รับทราบ
แบบ ไปคุยกับเขาแล้วก็เขาก็เป็นคนที่คุยสนุกแล้วก็น่ารักดีอะไรเงี้ยใช่ไหมกูก็มีความ แอบชอบ นิดนึงไม่รู้มันอาจจะเป็นอารมณ์ชั่ววูบของกูก็ได้แบบเออ
โอเครับทราบปฏิบัติ
ได้เลยแล้วทีเนี้ยเหมือนแบบว่าตอนนั้นกูก็เอาเรื่องเนี้ยไปหวีดให้คน คนนั้น คนที่กูบอกมึงอะ
อ่าฮะซึ่งกูก็ไม่รู้ว่าใครเดี๋ยวค่อยไปหลังไมค์เอา
ได้ กูเอาไปหวีดให้เขาฟังแล้วเขาก็ดูมีแบบ อารมณ์ฉุนเฉียว
ถึง
อีเหี้ยกูกลัว
อ่าฮะ
แล้วเหมือนก็แบบ เขาก็มีอารมณ์ฉุนเฉียวแล้วกูก็แบบเออเป็นอะไรทำไมเป็นอะไรไหนบอกหมออะไรเงี้ยก็บอกว่าเออเนี่ยมันหึงแล้วกูก็บอกเออถ้าชอบก็บอกมามันก็บอกว่าชอบ มันก็บอกว่าชอบแล้วตอนนั้นนะกูก็ชอบคนที่อยู่ในวงการอยู่เว้ยกูก็เลยแบบ คิด อะไรไม่ออกก็เลยแบบว่าเออเนี่ยก็ลองดูก่อนก็ได้ถ้าจีบก็จีบอะไรเงี้ยแต่ว่าจีบไม่ถึงวันนะกูอันนี้เพราะว่ากูรู้สึกรักคนนั้นมากกว่ากูไม่อยากให้ ไม่ใช่ดิกูรู้สึกรักคนในวงการมากกว่าถ้ากูแบบถ้าสมมติว่ากูให้คนนั้นอะที่บอกว่าจะจีบกูอะถ้ากูบอกให้เขาแบบเออเนี่ยจีบแทบตายแล้วสรุปไปเอาคนในวงการคนนั้นอะ เขาก็น่าจะเสียตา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 ยห่าไอ้เหี้ยกู อันนี้เออ ก็กลัว อะไรอย่างงี้ <laughs> วันนี้กูร้องไห้
ก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้
เป็นแฟนกับหุ่นหมีแล้วเหรอ
น่ารัก ใช่
เลิศ
โอ้กู
จริงเหรอ
เออเขาตอนแรกเหมือนเขาไม่กล้าใช่ไหมแล้วเหมือนเขาก็มาสารภาพตอนตรงว่าวันที่24อ่ะจริงๆเขาอยากจะขอตั้งนานแล้วแต่มันเหมือนไม่มีจังหวะบวกกับเขาปวดขี้เขาก็เลยไม่กล้าขอกู
<laughs> เขาเป็น เออหุ่นหมีทอยเล็ตหรือเปล่ามึง
เออใช่นั่นแหละแล้วเหมือนแบบ เขาก็ไม่กล้าขอกู แล้วก็เหมือน สุดท้ายหยุดเขาก็มาบอกตรงๆเลยว่าเขาชอบแบบว่าเหมือนเขาต้องการที่จะเป็นแฟนกับกูจริงๆจะขอนานแล้วแต่ว่าไม่มีเวลาสักทีก็เลยไม่ได้ขอจนด้านตอนนี้มาขอแล้ว
โอ้ แล้วมึงอะแบบได้ถามเขาป่ะว่าเขาชอบตั้งแต่ตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ฮ่า กูก็ถามเขาบอกว่าชอบตั้งแต่เวทีระยอง
เลิศ
จริงๆชอบตั้งนานแล้วแล้วเหมือนละแล้วเพื่อนๆเขาก็ยุไง
เลิ
นั่นแหละ
ศ เอาเลย อู้
แล้วเขาก็โมโห
เหยินเหยินเหยิน
เขาโมโหที่กูคุยกับเบน
เขาหึงว่ะ
หึงมาก
นะ
แล้วเขาก็หึงเขาดุกู
เดี๋ยว ดุอะไรวะ
เขาดุกู
ดุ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 เรื่อง
เขาดุกู คือไม่ใช่เชิงดุแต่แบบเวลากูอยู่กับเบนตอนนั้นกูโง่ไงกูไม่รู้ว่าเขาหึงกูแล้วเขาก็เหมือนใส่อารมณ์ที่ไม่ดีใส่กูกับเบน
ตอนไหนวะ <laughs>
ตอนไปแข่ง
แข่งโอเคเลย เลิศ
นั่นแหละ
เหยินเนาะ
ฮ่าฮ่า
ฮะฮะ
เขาบอกเขาจะมาดูไลฟ์กู
ฮะ เลิศกูลงไลฟ์ตอนนี้เลยกูอยากคุยว่ะไอ้เหี้ย โอเคทุกคนเดี๋ยวเขาลงแล้วเขาจะไปเมาส์ต่อเว้ยเดี๋ยวมาเปิดกิจการต่อ แอลบ้างนะ
เปิดกิจการเออเปิดกิจการ
กูเปิดกิจการร้านอาหารอยู่เว้ย
โอเค อืม
โอเคแกฉันลงไลน์แล้ว แป๊บนึงนะยัง
หมดมี
รามีมีอะไรคุยกับคนดูมั้ย มีคนดูอยู่3 คนเนี่ย
เออคนที่อยู่ในไลฟ์นะคะถ้าสนใจพวงกุญแจน่ารักน่ารักสามารถ ไป F ได้ที่ TikTok Cutest CUTETISS _ TikTok หรือว่าจะทักมาทาง IG ก็ได้ปล่อยพวงกุญแจแล้วก็ปล่อยกล่องน่ารักน่ารักนะคะ ใครตามมาจากไลฟ์อีนี่เดี๋ยวลดให้10%บ๊ายบายจุ๊บๆ
จริงปะไอ้เหี้ย เลิศโอ้ยลงไงแล้วเลิศ อ่ะ